ประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องเลย
เสียงเข้านะ
วิ่งกับฟ้าใส มาให้กำลังใจกันนะ วันนี้เป็นอะไรวะอยากกินเนื้อแน่เลย อยากกินหนังยางพอไหมลูก หนังยาง
ใช่
ขอปิดเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ มาละจ้า มาละจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีนะคะ หวังว่านะ เป็นวันเย็นที่เป็นตอนเย็นนะคะ ที่ทุกท่านทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะ นะคะ หวังว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่เหนื่อยกันมากนะ พรุ่งนี้ยังเหลือวันศุกร์กันอีกหนึ่งวันนะคะ นะ ที่ตั้งกล้องของเรา กล่องอาปาเช่ หนีบไปอย่างนี้นะหนีบเล่นอะไรเนี่ย โอ้ ไม่เล่นทำงานสิจ๊ะ อ่า โอเค ทีมงานแปะเบอร์มาแล้วนะคะ เบอร์นะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ รายการเนเน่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 เป็นครั้งแรกนะ นะคะ อันนี้เป็นรายการที่ ทุกท่านนะคะสามารถโทรมาพูดมาคุยกันเนเน่ได้นะจะมาทักทายกันนะมาฝากเรื่องราวที่เป็นเรื่องความหนักใจหรือสงสัยในนโยบาย <coughs> หรืออยากหารืออยากคุยอะไรกันโทรกันมาได้เลยนะคะตอนนี้ทีมงานนะ แปะเบอร์ไว้แล้วศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด สามตัวแล้วก็ห้าสองนะคะศูนย์ เก้า ห้า สี่ สองตัว เจ็ด สามตัวแล้วก็ห้าสองแต่บอกว่าวันนี้นะคะ <coughs> วันนี้จะเป็นรายการสั้นๆนะจะไม่ลากยาวปกติก็จะคุยยาวไปเรื่อยๆนะแต่วันนี้จะขอสั้นนิดนึงเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่มีงานใหญ่สองงานเลยนะพรุ่งนี้วันที่ห้าเดือนห้าเนเน่รัดเกล้าเบอร์ห้าจะปล่อยให้วันดีๆที่ตรงกับเลขของตัวเองอย่างนี้ผ่านพ้นไปได้ยังไงนะไม่ได้ไม่ได้เลยจริงๆเหมือน Shopee ต้องมีลดราคาทุกสิบเอ็ด สิบเอ็ดทุกสิบ สิบทุกเก้าเก้าใช่ไหมนะเนเน่รัดเกล้าเบอร์ห้าก็จะต้องมีอะไรสักอย่างในวันที่ห้าเดือนห้านะคะจิบยาหนึ่งที โอเคไปต่อนะพรุ่งนี้นะคะตอนเก้าเอ่อตอนหกโมง หกโมงเช้าหกโมงครึ่งได้นะคะเนเน่จะวิ่ง ใช่ค่ะที่เห็นลงพื้นที่แล้วก็มีวิ่งแต่คราวนี้วิ่งจริงจังนะวิ่งแบบมีพี่ๆนักวิ่งที่เป็นแบบ พวกนักวิ่งอัลตร้านะคะพวกนักวิ่งอัลตร้านี่คือแบบห้าสิบโลนี่คือถือว่าเบาๆปกติเขาวิ่งกันร้อยกิโลสองร้อยกิโลอะไรอย่างเงี้ยแต่พรุ่งนี้นะเขาก็จะมาขำๆสิบกิโลกันเนเน่นะนะคะเพราะว่าตัวเนเน่เองก็เออวิ่งมาราธอนมานะแต่ว่าเออไม่ได้วิ่งมานานปกติช่วงนี้เดินนะเดินมาสามเดือนแล้วนะคะทีมงานขอที่ชาร์จแบตหน่อยจ้า พี่เน่ลืมดูแบตเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่งเปิดรายการก็จะปิดแล้วเพราะแบตหมด เดี๋ยวฟังเสียงจากกล้องนะคะ ฟังเสียงจากกล้องแทน ขอบคุณขออนุญาตขออนุญาตนะคะเสียบที่ชาร์จแทนนะจ๊ะอ๋ออยู่ตรงนี้เองขอโทษนะคะ อยู่กับมือ อ่าโอเคต่อชีวิตต่อชีวิตให้กับมือน้องมือถือแล้วนะพรุ่งนี้จะมีงานวิ่งก็คือถ้าใครเคยเห็นนะถ้าใครเคยเห็นนะใครเป็นนักวิ่งนะคะจะเข้าใจดีเขาจะมีแบบเหมือนกิมมิคเวลาวิ่งเนี่ย มันจะมีนาฬิกาเนี่ยมันจะคอยเก็บ เส้นทางว่าเราวิ่งผ่านอะไรไปบ้างใช่ไหมคะซึ่งหลายๆคนนะก็จะเล่นกันว่าวาดรูปนะให้เป็นด้วยการวิ่งนะคะซึ่งพรุ่งนี้เนเน่นะจะวาดเป็นรูปอ้าวเห็นพี่ก้าแป๊บนึงขอโทษนะจ๊ะยิ้มด้วยจ้ะพี่ก้า <laughs> นะคุณสามีที่รักนะช่วยอยู่เป็นกำลังใจ อ่าเดี๋ยวขอลบอันนี้นิดนึงนะนี่ระยะที่เนเน่วิ่งพรุ่งนี้นะจะประมาณสิบกิโลนะคะสังเกตได้จากเอฟเฟกต์การทำรายการนะคะล้ำสมัยมากถ่ายจากจอคอมพิวเตอร์นี่แหละ ไม่มี switching หรือใดๆทั้งนั้นไม่มีงบจะไปเอาเงินจากไหนนะดูจากจอทีวีเนี่ยแหละเอ้ยจออ่าคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ จะวิ่งนะจากตรงนี้นะคือตลาดชัยทิศนะคะตลาดชัยทิศนะมีศูนย์ของเนเน่อยู่นะมีศูนย์ประสานงานเนเน่อยู่ก็จะวิ่งมานะจนถึงถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะแล้วก็ โค้งเรา เราเลี้ยวตรงไหนนะ นี่เดี๋ยวอ่านกำหนดการนี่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 กำหนดการอยู่นี่จ้ะอ่านะออกตัววิ่งด้านหน้าศูนย์ประสานงานนะตรงตลาดชัยทิศนะคะเขตบางกอกน้อยวิ่งตรงเรียบทางรถไฟไปแล้วเราเลี้ยวซ้ายที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนีตามเส้นทางโค้งเข้าถนนสิรินธรแล้วเราจะไปสิ้นสุดการวิ่งที่บริเวณแยกบางพลัด นะคะขออ่านกำหนดการแป๊บนึง นะ ใจเย็นๆนะคะทีมงานค่ะสิ้นสุดการวิ่งที่บริเวณแยกบางพลัดเสร็จแล้วนะสักแปดโมงก็จะเดินทางไป <coughs> กราบนะคะสมเด็จพ่อรอห้านะที่โรงพยาบาลโอ้ยไอโรงพยาบาลศิริราชนะคะ เดี๋ยวนะโอ้ยมันไถไม่ขึ้นนี่ อือนี่เนี่ยอ่ะโอเคนะคะมันก็จะออกมาเป็นเลขห้าสวยงามอย่างนี้นะจ๊ะนะนะคะงานนี้มีชื่อว่า <laughs> วิ่ง โอ้ยไอ <coughs> วิ่งฝากเบอร์ห้าให้โลกจดจำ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 นี่มีเอ็กโก้ด้วยเห็นไหมใส่ใส่เอฟเฟกต์เองนะคะวิ่งฝากเบอร์ห้าให้โลกจดจำถ้าใครนะคะถ้าใครที่ดูอยู่เป็นนักวิ่งนะนะคะอยากจะมาแจมกันมาได้เลยตามตัวเส้นทางที่แจ้งไปสักครู่นี้นะคะหรือว่าไม่ถนัดวิ่งแต่อยากมาให้กำลังใจก็ยืนรอกันที่ริมทางก็ได้นะนะเนเน่วิ่งผ่านก็กระโดดแปะมือกันหนึ่งทีก็ได้จะเป็นกำลังใจที่อ่า ให้กันได้นะคะหรือว่าจะเรียกขอถ่ายเซลฟี่ด้วยอะไรก็จะแวะให้นะสามารถนะคะสามารถมาทักทายกันได้ โอเค นะอันนั้นเป็นการประชาสัมพันธ์งานแรกนะคะ งานแรกพอจบไปนะ <coughs> พรุ่งนี้จะไม่มีการลงพื้นที่นะคะเพราะว่าหลังจากวิ่งเสร็จนะก็จะไปอาบน้ำอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วก็จะมุ่งไปนะคะตรงพื้นที่ด้านล่างของสะพานพระรามแปดเพราะว่ามีการเตรียมการที่ต้องทำค่อนข้างเยอะนะเพราะตอนเย็นมีปราศัยจ้า นะตอนเย็นมี <coughs> มีการปราศัยนะ <coughs> โอ้ย ถ้าใครยังไม่ได้เห็นนะคะ ใครยังไม่ได้เห็นตัวโปสเตอร์การปราศัยงานพรุ่งนี้นะ นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู จะเปิดให้ดูนะจ๊ะ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ นี่ ไม่ธรรมดานะ งานพรุ่งนี้นะคะ ไม่ธรรมดา ขอบคุณจ้าป้าตุ่น โอ้ยน้ำอุ่นด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวเบลอ อ่ามาแล้ว งานชื่อว่ารวมพลคนเบอร์ห้านะคะ รวมพลคนเบอร์ห้า วันศุกร์ที่ห้าเดือนห้านะ เริ่มต้นตอนสี่โมงครึ่ง คาดว่าจะลากยาวถึงสักเอ่อสองทุ่มนะคะ พรุ่งนี้มีไลฟ์สดหรือเปล่าครับ มีค่ะ เดี๋ยวน้องเจจะจัดให้ทุกคนเลยนะ แต่เนเน่เองจะไม่ได้เป็นคนอ่ะดำเนินรายการนะคะ เพราะว่าจะอยู่บนเวที แต่เดี๋ยวจะฝากนะ สาวสวยทีมงานนะน้องแนนนะคะ มาช่วยเป็นผู้ดำเนินรายการให้ <coughs> แล้วก็จะอยู่คู่กับน้องเจนะคะ ที่เห็นเลยนะในภาพนี้นะคะ มากันมากันหมดเลยนะ ดาวเด่นนะคะ ของพรรครวมไทยสร้างชาติ เริ่มต้นด้วยลุงตู่พี่ตู่นะ พี่ตู่ที่รักของเรานะจ๊ะ จะมาด้วยนะ แต่ว่ามาในตอนท้ายๆนะคะ มากับพี่ตุ๋ยท่านพีรพันธ์นะคะ หัวหน้าพรรคซึ่งทั้งสองท่านจริงๆ คือมีกำหนดการอยู่อีกที่หนึ่งแต่จะบึ่งรถนะ มาหาพวกเราชาวบางกอกน้อยนะ มาถึงที่เลย มาถึงสะพานพระรามแปดนะคะ อ่า แล้วก็มีคุณพ่อไตรรงค์ด้วยนะคะ มีหม่อมหลวงนะคะ ชโยธิตนะคะ อ่า ท่านวิทยาแก้วภารไดยนี่มือเศรษฐกิจเลยนะ มือเศรษฐกิจ มือนโยบายนะคะของเรา นะ มีท่านชัชวาลคงอุดม มีท่านอัศวินขวัญเมือง คุณอ้นทิพนันท์นะคะ จะมาคู่กันกับพี่บุญยอดนะคะ มาช่วยดำเนินรายการให้ แต่ว่าชื่องานนะ ชื่องานคือรวมพลคนเบอร์ห้า เพราะว่านะคะ พี่ออสประเวศนะคะ พี่บอยอิทธิพัฒน์นะคะ และเนเน่รัดเกล้า นะสองหนุ่มหนึ่งสาวดวงดีไปจับฉลากได้เบอร์ห้ากันมาทั้งสามคนจ้า เขตสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม เขตติดกันด้วย ได้เบอร์ห้าเหมือนกันด้วยนะคะ จะเป็นงานที่อารมณ์ดีมาก เพราะมันมีทั้งห้าห้าห้า นะคะ มาดูกันได้นะคะ มาดูกันได้หกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม อยากบอกเลยนะ ได้มาเต็มทีมขนาดนี้ไม่ง่ายเลยนะ ไม่ง่ายเลยกว่าจะขอคิวแต่ละท่านมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นได้มาแล้วช่วยมาดูกันด้วยนะ มาดูกันด้วย จะมันอ่า Facebook Live ดูก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญคือได้มาเจอตัวเป็นๆเนี่ยบรรยากาศนะ รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน เพราะว่าใต้สะพานพระรามแปดบรรยากาศดีมากนะ ลมโกรกสบายนะคะ สถานที่โล่งวิวสวยนะ วิวราคาหลายล้านบาทนะ มาดูกันได้ไม่มีค่าใช้จ่าย มาดูฟรีมาให้กำลังใจกันด้วยเนเน่แล้วก็ทางพี่บอยอิทธิพัฒน์แล้วก็พี่ออสประเวศจะขึ้นปราศัยกันด้วย ทางพี่ออสไม่สบาย ไม่รู้ว่าจะหายดีทันไหม ไม่รู้ว่าจะหายดีทันไหมนะคะ อ่า ยังควรติดตามอยู่ว่าว่าอาการจะดีขึ้นไหมนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่สบายแต่พี่ออสก็ส่งทีมมาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นงานพรุ่งนี้เนี่ยเป็นงานที่ทั้งสามเขตนะจัดร่วมกันเขต สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ ก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะ มาให้กำลังใจกันด้วยค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักนิดนึง โทรมากันได้นะ โทรมากันได้เบอร์ศูนย์เก้าห้านะคะ เบอร์ศูนย์เก้าห้า สี่สองตัว เจ็ดสามตัว ห้าสอง นะ วันนี้ต้องรีบโทรกันมาหน่อยนะ คิดนานเดี๋ยวในนี้จะปิดไลฟ์แล้วนะ วันนี้ขอไลฟ์สั้นๆ เพราะว่า <coughs> นี่ไง ไอไง แล้วพรุ่งนี้มีทั้งวิ่งแล้วมีทั้งปราศัยไง เดี๋ยวจะไม่รอดนะคะ อ่า มาแย้ว อ๋อ ปึ๊บ สักนิดหนึ่งอ่า คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์มาแล้ว คอมเมนต์มาแล้ว สักนิดหนึ่งอ่า คอมเมนต์ คอม อ่า เสียงตัวเองเข้า เขินจัง อ่านละจ้ะ นะ ขออ่านคอมเมนต์ นะคะ มี <coughs> พี่ทิพย์น้ำทิพย์นะ แม่หัวใจกัน เป็นคอมเมนต์แรกเลยของรายการวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลย พี่คนสู้ชีวิตนะโอเค พี่ขวัญสุรีนะ ให้กำลังใจกันส่งเป็นอีโมจินะ ยิ้มและมีรูปหัวใจด้วย พี่สรวิทย์นะคะ ห้ายี่สิบสอง พี่ประเสริฐรวมไทยสร้างชาติยี่สิบสองนะคะ พี่ธนกฤษนะ ประภาธรรมปรีชา ยี่สิบสอง เชียงใหม่ ถ้าเขตหนึ่งฝากน้องเกตนะ ชินภัทรด้วยนะคะ เพื่อนเนเน่เองเมื่อพฤหัสที่แล้วนะ น้องเกตมีคออินเข้ามามาคุยกันกับเพื่อนเนเน่นะจ๊ะนะ เชียงใหม่เขตหนึ่งฝากเกตด้วยนะคะ เกตเบอร์อะไรเนาะ เบอร์หนึ่งใช่ไหม จำไม่ได้อะ ฮะ เก้าเก้าเก้า เบอร์เก้า ขอบคุณค่ะ อ่า สวัสดีว่าที่สสค่ะ อุ้ย สมพรปากค่ะพี่ พี่ประสุทธิ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงนี่ก็สู้สุดใจแหละ สู้สุดใจ พี่ขวัญสุรีวิ่งเข้าสภาเลยค่ะ ว่าที่สสรัดเกล้า เขายังไม่ให้เข้า ยังไม่ได้เป็นสส รปภเขาจะสกัดกั้นเอา นะ นะ พี่อุดม นะ รักษาสุขภาพด้วยจ้า เนเน่ ขอให้หายจาก I love you เร็วๆนะจ๊ะ นะ หายไอได้แต่ I love you คงไม่เลิก ขอรักทุกๆคนตลอดไปนะ พี่เบิร์ดมาเอง พี่ <coughs> มีต้น สวัสดีครับ รอดูจาก <coughs> อุ้ยขอโทษค่ะพี่กุ๊กกิ๊กรอดูจากสุราษฎร์นะคะพรุ่งนี้พี่จิรพันธ์พี่อิติเชษฐ์ พี่ต้นบอกไปแน่นอนเยี่ยมมาให้กำลังใจกันด้วยนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอากระเด้งหายไปนะพรุ่งนี้ติดตามเนเน่เราจะช่วยกันเชียร์ลุงตู่เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆชมรมพลังเงียบเออชอบชอบชื่อชมรมนี้จังนะพี่อุดมบอกห้าห้าเลขสวยจ้า อ่าพี่ทหารม้าบอกว่าเป้ยกำลังเป็นกำลังใจให้คุณเนเน่ครับขอบคุณค่ะพี่แก้วจินตนากาพี่แก้วจินตนาให้กำลังใจกันมาบอกสู้ค่ะและให้ หัวใจกันมาห้าสีเลยนะพี่ใส่นาทีนะคะพี่ทหารม้าให้กำลังใจกันนะคะทหารม้ารักษาพระองค์นะให้กำลังใจกันมานะคะ โอเคมีพี่นาฤเบศนะคะก็ให้กำลังใจกันพี่นิสรารักษาสุขภาพด้วยนะแม่ไป แม่ไม่ได้อยู่เขตเดียวกันไม่เป็นไรจ้ะจะอยู่เขตไหนในอนาคตถ้าเป็นสสก็คือดูแลคนไทยทั้งประเทศนะนะถึงแม้ว่าในนี้จะเป็นสสเขตดูแลนะคะจะดูแลคนในบางพลัดบางกอกน้อยยังดีแต่หน้าที่บทบาทของสสจริงๆคือดูแลคนไทยทั้งประเทศนะ นะคะไม่ต้องห่วง ดูแลทุกคนเลยอ้าวโทรกันเข้ามาไหมศูนย์ เก้า ห้า สี่ สองตัว เจ็ด สามตัว ห้า สองนะคะ ให้หัวใจกันมา เราขอคิดเข้าข้างตัวเองว่าที่พี่ๆไม่โทรมาเพราะพี่ๆไม่อยากให้เนเน่คุยเยอะรีบๆจบไปสักทีเนเน่ไปพักผ่อนได้แล้วใช่ไหมคะ คิดเข้าข้างตัวเองสุดๆนะโอเคส่งหัวใจกันมาหรือว่าเห็นด้วยนะ จ้าโอเคถ้างั้นวันนี้ประชาสัมพันธ์สองงานที่มีวันพรุ่งนี้นะคะนะอย่าลืมนะ ตื่นเช้ามาหกโมงครึ่งนะจะมาดูกันตั้งแต่ต้นก็ได้ก็คงเริ่มไลฟ์ก่อนนะแหละให้เห็นบรรยากาศการเตรียมตัวนะแล้วก็จะแนะนำให้รู้จักกับพี่ๆชาวนักวิ่งที่จะมาช่วยกันวิ่งด้วยนะคะหลายๆคนเป็นคนรู้จักและหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับนะก็จะมาวิ่งด้วยกันแล้วก็ เสร็จสักประมาณแปดโมงกว่าเนาะแปดโมงกว่าแล้วก็เราจะกลับมาเจอกันอีกทีตอนสี่โมงครึ่งเมื่อเวทีปราศัยเริ่มต้นขึ้นนะคะโอเคนี่ไงพัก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 ไม่มีใครยอมโทรเลยไม่อยากคุยกันเนเน่เนเน่ไปนอนเด็กดื้อไปนอนได้แล้วยอมต้องกินยาด้วยใช่ไหม โอเคจ้ะขอบคุณนะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าบ๊ายบายค่ะ